ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ครอบครัวฟอร์ดทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะกุ้งจะมารีวิวรถนะคะฟอร์ดของเรานะคะ นอกจากจะมีในตระกูลของเรนเจอร์นะคะ ที่ไว้ในใช้งานแล้วนะคะ ของเรานะคะยังมีรถครอบครัวนะคะ ที่เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ วันนี้นะคะกุ้งจะมารีวิวให้ลูกค้าดูนะคะ ก็คือจะเป็นรถในตระกูลของ Everest นะคะ ตัวนี้นะคะชื่อของเขาก็คือ Everest นะคะ Titanium Plus นะคะ ราคาตั้งขายจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นสีสีใหม่นะคะ เป็นสี Crystal Blue นะคะ มันจะต้องเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น นะคะ ก็คือราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสน นะคะ เก้าพัน บาทค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวกุ้งจะมาพาพาชมนะคะ ตัวนี้นะคะความเร็วของเขานะคะ ก็คือจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะคะ จะเป็นเครื่องดีเซลนะคะ สองจุดศูนย์ เทอร์โบนะคะ วันนี้นะคะ กุ้งจะมาพาชมว่าวันนี้กุ้งได้แต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนนะคะ จะเป็นกระจังหน้าเดิมนะคะ ที่มาจากตัวรถเลยนะคะส่วนตัว เอเวอเรสต์ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวเดิมนะคะ ที่ติดมาจากโรงงานเลยค่ะ ส่วนตัวไฟนะคะ ไฟที่จริงไฟของ Everest อะค่ะ มันก็จะสว่างอยู่แล้ว แต่วันนี้ค่ะลูกค้าอยากให้ติดเป็นตัวของไฟมัสแตงนะคะ เพิ่มให้นะคะ ก็จะมีในส่วนของสามขีดนะคะ ที่เขาเรียกว่าขีดปลาฉลามนะคะ สามขีดให้นะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้จะเป็นวงแหวนนะคะ จะเป็นไฟ daylight ที่จะออกมาให้ทำให้สว่างมากขึ้นนะคะค่ะ ถัดมานะคะ ตัวชุดแต่งนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าชุดแต่งวิสเตอร์นะคะ จะเป็นตัวกันชนหน้านะคะ ที่จะจะเป็นกันชนหน้าที่เป็นกันชนหน้าเป็นของวิสเตอร์นะคะ ทั้งข้างหน้าและข้างหลังเลยตัวที่กุ้งแต่งเพิ่มให้นะคะ ส่วนตัวเซ็นเซอร์นะคะ ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ ก็คือก็ติดให้นะคะ แล้วก็เป็นที่ติดมาจากรถอยู่แล้ว แต่สองตัวข้างๆนะคะ กุ้งจะทำสีให้ให้มันเป็นสีดำนะคะ ที่มันจะได้เข้ากับตัวสเกิร์ตนะคะ อ่า ถัดมาด้านข้างนะคะ เรามาดูด้านข้างนิดนึงนะคะ ตัวด้านข้างนะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ซุ้มล้อนะคะ จะเป็นซุ้มล้อสามนิ้วนะคะ แบบแนบติดรถนะคะ ก็คือจะมาในชุดครอบของในในตัวของตัววิสเตอร์อยู่แล้ว นะคะ ตัวนี้จะออกมาได้อย่างสวยงามมากนะคะ ส่วนล้อนะคะ ตัวนี้ลูกค้า ขอเป็นล้อตัวเดิมนะคะ ก็คือจะเป็นล้ออัลลอยนะคะ ที่ติดมากับตัวรถเลยนะคะ สีดำนะคะ แต่ยางลูกค้าขอเปลี่ยนนะคะ จะเป็นเป็นอ่าเป็นยางฟูเอลนะคะ ที่เปลี่ยนให้ลูกค้า ค่ะ ถัดมานะคะ ตัวนี้ตัว กระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างของเราจะมีไฟเลี้ยวติดด้วยนะคะ แล้วก็จะมีไฟส่องด้านล่าง ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่มาติดมาจากตัวรถนะคะ ไฟด้านไฟด้าน อ่าไฟด้านใต้ตรงนี้ ไฟส่องสว่างนะคะ ซึ่งมันจะติดมากับตัวรถ นะคะ ตัวแล้วก็ติดตัวราวหลังคานะคะ ให้เป็นสีเงินนะคะ ซึ่งมันจะเข้ากับตัวรถได้ดีมาก เรามาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังของตัวรถนะคะ ก็จะเป็นไฟไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะเป็นไฟไล่แบบนี้ให้เลยนะคะ แล้วก็ ตัว ด้านหลังนะคะ ถ้าเกิดว่าเรากุญแจเราอยู่ใกล้ตัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นแฮนด์ฟรีนะคะ ก็คือสามารถใช้เท้าเปิดได้เนาะ แต่ตัวนี้เดี๋ยวกุ้งเปิดให้ดูก่อนด้านใน นะคะ เบาะด้านในของเรานะคะ จะเป็น ตัวนี้รถอย่างที่กุ้งบอกก็คือรถครอบครัวนะคะเจ็ดที่นั่งมันจะมีเบาะทั้งหมดสามแถว นะคะ อ่าส่วน เบาะแถวที่เบาะเบาะแถวสุดท้ายแถวที่สามตรงนี้นะคะ สามารถ พับได้นะคะ โดยเป็นไฟฟ้าระบบไฟฟ้านะคะ ก็คือจะพับลงได้ไว้เราเก็บของ ได้นะคะ ตัวพรมตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นพรม ห้าดี นะ ลูกค้าสามารถอ่าเปลี่ยนสีได้นะคะ ลูกค้าแจ้งสีกุ้งมาได้ ตัวลายสี อย่างเงี้ยกุ้งมีให้เลือกมากกว่าสิบสีนะคะ ลูกค้า ชอบสีไหนหรือยังไงอย่างเงี้ยสามารถแจ้งกุ้งได้ นะคะ อ่าด้านหลังนะคะก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมดสี่จุด นะคะอ่าเป็นติดมาจากตัวรถให้อยู่แล้ว นะคะ ไฟ อ่าตัวสเกิร์ตด้านหลังนะคะอ่าเป็นของวิเตอร์เหมือนกันนะคะ จะมีท่อหลอกให้ทั้งหมดนะคะ จะมีตัวท่อสี่ สี่ตัวนะคะ จะเป็นท่อหลอกทั้งหมดสามตัวนะคะ ท่อที่ใช้ได้งานจริงๆก็คือหนึ่งตัวนะคะ ตัวไฟนะคะอ่าตัวไฟด้านหลังตัวนี้นะคะ จะเป็นไฟเบรก ถ้าลูกค้าเบรกอะค่ะ ตัวเอเวอเรสต์ตัวนี้ตัวไฟมันจะขึ้น จะขึ้นด้านหลังให้นะคะ มันจะเป็น รูปไฟขึ้นนะคะเอเวอเรสต์ อ่ะ มันจะขึ้นไฟได้อย่างนี้เลย ค่ะ โอเคค่ะตัว รถนะคะด้านระบบความปลอดภัยที่กุ้งแจ้งไว้นะคะตัวนี้นะคะมันจะมีระบบเบรก กระจายเบรกอัตโนมัตินะคะ เอ บี เอส นะคะแล้วก็ระบบ E อี บี ดี นะคะซึ่ง มันเป็นระบบเบรกนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะมีระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะคะแล้วก็จะมีระบบ ความปลอดภัยหลายอย่างนะคะที่ให้มาพร้อมกับตัวรถ นะคะ วันนี้นะคะอ่าเป็นไงกันบ้าง ชุดแต่งทั้งต่างๆนะคะที่กุ้งให้รีวิวให้ดูนี้คือกุ้งแถมนะคะแถมแล้วก็จัดให้ลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะคือสนใจเอเวอเรสต์เนี่ยสามารถทักกุ้งมานะคะหรือว่า โทรเข้ามาได้เดี๋ยวกุ้งจะแปะไลน์เหมือนเดิมนะคะเบอร์โทรกับไลน์ไว้ข้างล่างนะคะลูกค้าสามารถโทรเข้ามาได้นะคะวันนี้นะคะกุ้งจะขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดติดตามให้กุ้งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกุ้งจะได้รีวิวรถคันต่อๆไปให้ลูกค้าได้ดูนะคะวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ